เดี๋ยว
มีมีมีก่อนก่อนให้พ่อใหญ่ใส่จักเพลงวะจักก่อนวะ
เออคันสิว่า
ปนฮอดกระป๋องแป้งฮอดกิ๊บปักผมด้วยจ้ะ
แต่ตัว คันออกมาก็มีเสียงแล้วตัว
เออ
อิหยังก่อน
เออ แสดงตัวพ่อโหคนดูจะฝ่าบนอืม
อ่า
ตาออบคือมหาโจรหันไปทางเราแน่แม่เออ
เฮ้อ เฮ้ออ๋อตาออมคือมหาโจรเอาเด้อเบิ่งมหาโจรเรียบนึง
เออ
โอ้นี่มหาโจร
ตาออบคือมหาโจรมีหน้าที่โหดร้ายหมายขาแต่ท่าเดียว
บ่
เออ
อืม
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวนะบ่
แต่วันนี้มียังวะ
สิไปใช้อีก
ครับวันนี้ก็มาเจอกับผมเพื่อครับบ่าวสกุลครับผม กะที่เกริ่นกันไว้คลิปอ่า ลาบเป็ดเมื่อวานนะพี่น้องว่า มื้อนี้เนาะเป็น วันคล้ายวันเกิดของพ่อใหญ่ไส้ครับ มื้อนี้กะสิมีกินข้าวแลงกันแน่ล่ะครับกะโทรเอิ้นทีมงานครับผมทีมงานมากินข้าวแลง มื้อนี้กะ อ่าตอนนี้เพิ่นยังบ่เลิกงานพี่น้องบ่าวสกุลก็เลยเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ก่อนมื้อนี้ก็สิมี ลาบเนื้อพี่น้อง ลาบเนื้อครับแต่ว่าก็จะ เฮ็ดเป็นลาบซุกนะครับบ่บ่กินดิบดอกเนาะก็สิเฮ็ดลาบซุกครับแล้วก็ เดี๋ยวรอไอ้พ่อใหญ่ชัยภูมิครับเราอาบน้ำที่ให้เรามาเกริ่นต้นคลิปอยู่เพราะว่า อ่ามี มีคนไอ้ พี่น้องเขาเนาะว่า มา Happy Birthday เพิ่นในไอ้คลิปลาบเป็ดครับมันก็หลายหลายหลายท่านอยู่เนาะเดี๋ยวรอให้พ่อใหญ่ใส่ก่อนมากันพ่อใหญ่ใส่ แล้วเหรอวะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม กะมื้อนี้ก็จะเป็นลาบลาบเนื้อครับลาบเนื้อแล้วก็จะเป็นเป็นต้มนี่แหละครับ แต่ว่าบ่าวสกุลเห็ดเห็ดไว้ซ้ำนี้ก่อนแต่ว่าที่เอาไปบ้านเชฟต้นครับตอนนี้ทางคุณเพิ่นกับประสานแล้วประสานกันแล้วเพิ่นเลิกงานเชฟต้นเลิกงานแล้ว ก็เลยผมก็เลยหั่นยังหมดแล้วพี่น้อง ยังเหลืออีกตอนนึงครับก็เลยว่าสิเอาไปเห็ดอยู่พุ่นล่ะ เพราะว่าอยู่พุ่นบรรยากาศได้เนาะกินข้าวแรงคน ไปคนมากกันหลายเนาะ อ่ะก็ เดี๋ยวรอรอพ่อใหญ่ใช้จักแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอเพิ่นมา เปิดต้นคลิปจังหน่อยนึงแล้วก็ ก็สิได้พากันไป มื้อนี้ก็ รอ ทีมงานเลิกงานเพิ่นก็ไปรับจ็อบกันอยู่ช่วงนี้
เอาหน่อยเรียนน้ำ
โอ้ โตโตโตมาแล้วมาพ่อใหญ่ใส่มื้อนี้เป็นคลิปนี่
ว้า
วางไหนวางไหนเฮ็ดในห้อง
ย
เด็กเดี๋ยว
ใส่แล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
โอ้ลอยครับดี
โอ
เดี๋ยว้ที่ เอา
คำนี้มันน่ะ
เอา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นี่นี่
นี่
ว้ายมาพอดีก็ลอยพอดีอ่ะ
เดี๋ยว ที่เอาไปบ้านเชฟต้นต่อ
อ่าได้บ่
เนาะ ครับนี่แหละครับพ่อใหญ่ไทยวันนี้ก็เป็นวัน
ครับสวัสดีครับ
วันคล้ายวันเกิดพ่อใหญ่ไทยครับ
ครับผมก็มี
กะ
กินเลี้ยงสังสรรค์กันนิดหน่อยครับผม
แม่
ได้
โอ้ย
เนื้อมา
มาลาบมาลาบ
อะไร ละ
ครับลาบกะทิเฮ็ดลาบซุกนี่ละครับผม
ตอนนี้ ประมาณ
ครับ
สองร้อยครับเงินไปซื้อ
สองร้อยเช็คสองร้อยเช็คก็เป็นเงินไทยประมาณ
นี่ละได้มา ตอนนี้นะครับ
พันแปดเนาะถ้าตีเลทแปดเนาะ
บ่ละก็คิดบ่คิดไปฮอดพุ่นละเอาคิดแต่บ้านนี้ก็พอละสองร้อยนี่ละ
อืม กะ
คิดฮอดพุ่นมันบ่กล้ากิน
อ่ะเดี๋ยวจะไงเขาสิย้ายไปบ้านเชฟต้น ครับกะคลิปลาบเป็ดเมื่อคืนนี้ลงไป
ที่สังสรรค์กับพี่น้องป้องไปจักนิดจักหน่อยคือพ่อของปากของคอนะครับมันสิ
นะ
มื้อเฮ็ดงานก็นะครับบ่ไหวกันนะนิดหน่อยมันมันมันหยุดนะครับ
ทีแรกว่าอยู่บนไทยนะแต่ว่าเห็นพี่น้องมันคอมเมนต์มาในคลิปลาบเป็ดนั่นละนะว่าเออฝาก Happy Birthday พ่อใหญ่ไส้แน่หลายๆคนมันก็คอมเมนต์มา อ่ะ
อันนี้ก็ได้ เฮ็ดไปนิดหน่อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวย้ายไป
นิดหน่อยละ มัน
ทางครัวเชฟตุนครับเพิ่นเตรียมของไว้อยู่พุ่นนะ
โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวจะไหนไปพ้อกันอยู่บ้านเชฟต้นนะครับผม
โอเคครับ
โอเคครับไปไปกันเลย
อ่ะเรียกของอยู่นี่ครับ
เอาละ คิดว่าดีจริงมันแต่ว่าคนเหงือกเป็นใช่เพื่อนนั่น อยู่ในที่หรือเปล่าเนาะทางเอามาอีกหรอก
ถุงนี่เด้อ
พอแล้ว
มันเฮียตกขี้ดินบ่ดี
เอาครับบัดนี้ ให้เจ้าภาพเพิ่นบายบัดนี้ครับให้เจ้าภาพเพิ่น ลงมือครับ <laughs> บ่าวสกุลไทยครับบัดนี้ เอา เดี๋ยว
ลอกอัน
โอ้ เอาที่จริงเจ้าภาพนี่ต้องนั่งถ่ายกินนี่เนาะโอ้ยเย่อยู่โอ้อยู่นี่อย่าว่าบาปพี่น้องอยู่อิสราเอลครับ
เอาเอ็นมันออกไปต้มพี่น้อง
อ๋อเอา เอาตัวไหนไปต้มนะ
นี่นะมันเป็นเศษเป็นเอ็นมันนี่นะ
อ๋อ มื้อนี้ก็สิมีลาบกับต้มบ่ อืม
ลาบกับต้ม เดี๋ยวผู้เล่นอยาก ไปผัดกะเพราก็แล้วแต่นะครับ
อืมแม่นอยู่ดอก
คนมักบ่คือกัน
แม่นแม่น ถ่ายมื้อนี้ก็คือ มื้อนี้คือว่าถ้าสมมติพี่น้องที่เพิ่นมากะมากะพอดีก็สิได้กินกันล้นนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานกันอยู่ ก็มี บ่าวหนองคายก็ไปรับจ็อบบ่าวหนองบัวพี่บ่าวโคราชเนาะ ครับ
แม่นแม่น
ก็รับจ็อบกันหมดครับทักประสานกันหมดแล้วครับก็เลยเฮาก็เฮ็ดท่าไป
ขอเวลาจักชั่วโมงก่อนไป
ครับก็เลิกแล้วล่ะ
งานอีกจักชั่วโมงก่อนสิว่า
เฮ้ยมื้อนี้รู้สึกว่าท่านอองสิมาบ่น่า เห็นหน้าโทรแวบๆแม่นบ่
เราไปบอกเราว่าเซาอั่น เขาซ่านจากมือเนี่ยออกมาหาพี่หาน้องจากมือเนี่ยสำหรับ
เออมายืนบ่
รับปากอยู่ด้วยเลย
อืมพ่อใหญ่หนวดเทินพ่อใหญ่หนวด ครับ
เปลี่ยนชุดอั่นฤาษีก่อนว่าซั่น
เปลี่ยนชุดฤาษีก่อน <laughs> ครับอ่ะโอเคพี่น้อง ครับ กะจี
เดี๋ยว
ซอยแล้วก็จะเอาไปล้วนครับมื้อนี้กะสิมีเห็ดลาบกันครับ
ให้อั่น ถ้าพี่น้องมาก่อน
ถ้าพี่น้องมาก่อนจังน้อย เนื้อก็ไปซื้อมาเมื่อวานครับเนื้องัวเฮานี่ล่ะ เนื้องัวบ้านเฮา
นี่ครับ อันนี้ไว้เพิ่นลาบตัว
ยังแดงๆเลย
อันนี้ก็สิเอาไปต้ม
ครับอ่ะ
สดน้ำจักหน่อยนะครับ
อันนี้ก็ แบบ ต้มต้มนี่ต้มต้มขมบ่หรือส้มต้มไหม
เว้ยขมแล้วเนาะ
แม่นบ่ อืม ขม
ส้มก็ หมูพุ่นละส้ม
<laughs> ส้มหมูบ่ดิครับ วันนี้ให้
ครับ
<laughs> ให้เจ้าของงานลงมือเองครับอยากได้ภาพจักหน้อยว่าท่านเพราะพี่น้องที่แต่ว่าพี่น้องก็เริ่มรู้จักพ่อใหญ่ไส้ลายแล้วล่ะครับผมตอนนี้ถ้าว่าพ่อใหญ่ไส้ภูมินี่เพิ่นรู้จักเลยครับ
เดี๋ยว ก่อน
ตอนนี้เนาะ ครับจังได๋กะ เอาเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมกะมื้อนี้กะ มากินข้าวแลงตุ้มโฮมกันคือเก่าครับครับผม
เลี้ยงนิดๆหน่อยๆครับผมบ่ อิหยัง บ่เคยจัดจักเที่ยเด้อ ปีแรกก็ว่าได้นี่ปีที่สองแล้วมั้งนี่ปีปีว่างใดนี่เพิ่นลอยจัดให้
อืมลอยจัดให้ครับ
บ่รู้เรื่องนำ
<laughs> กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ กับผมนี่แหละครับจัดให้เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ไปกวนเพิ่นเนาะปีที่แล้ว <laughs> อืมเตียนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่เตียนนี่ครับเหลืองๆนี่ ลาบเตียนนำบ่ฮึ
แตนหลายแตนหลายปีนี้
<laughs>
ถือกินเนื้อบ่ได้เด้อ
อืม
มาโลด
แม่นบ่ โอเค
คือผึ้งบ้านเรา
ครับมื้อนี้พ่อใหญ่ใส่เน็บในครับโอ้เบิ่งเสื้อยังหล่อเลยพี่น้อง แต่งตัวยังหล่อเลย
ครับ โดนๆปีหนึ่ง
ไม่ว่าง แสดงว่าโกนหนวดยังหล่อเลยตัวนี้อ๋อ
โอ้
ว่างเฮ็ดงานนี่ยังเห็นมีหนวดอยู่ อื้อหือ
จักหน่อยแหน
สักหน่อยเนี่ยเนาะโอ้ครับผม
่
โอเคครับ
อันนี้ สาวสำน้อยแล่นนำ
<laughs>
ว่าไป
อาจจะบ่มีการเป่าคงเป่าเค้กหรอกครับก็กินข้าวแลงกันธรรมดานี่เนาะครับผม
เคอร์ฟิวครับอยู่
ครับ
ครับดึกก็บ่ได้ครับ
อืมดึกครับ
บ่เกินสามสี่ ทุ่มก็เลิกกันละ
อืม
เขาประกาศเคอร์ฟิว
แม่นอยู่ดอก
รอบที่สอง
แม่น
ฝากกินข้าวนอนครับ
ข้าวกินข้าวนอน ครับ
สี่ทุ่มก็เงียบแล้วครับซุมื้อนี้
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยเนาะครับผมครับ
เฮ็ดอัน
สวัสดีครับ
เออ
มาแล้วครับ
ก้อยเฮ็ดลาบซอย
โอ้ย
ไอ้
นี่ครับ
ไผถามหาดีเมื่อกี้ดิ
ผู้ใดถามหาดีครับ
เฮ็ด
นี่
ผม
อยู่กินเนาะก็สิ
ผมมีดีอยู่เด้เนี่ย
แม่นวะ
ผมมีดีอยู่อย่าว่าผมบ่มีดีเด้
เออ แม่นวะ
นี่
อ่าครับเบียร์ก็มาแล้วเบียร์ไปหานี่ครับหลายๆคนบ่เห็นเพิ่น นี่ครับบางคนสิฮู้ในนามว่าท่านฤาษี
โอ้
บางคนสิฮู้ว่าท่านอ๋อง
อันขอโทษหลายๆเด้อช่วงนั้นอันจำ
อืม
เห็นบ่
พรรษาอยู่
เออ
เออจำพรรษาอยู่ขอโทษหลายๆเพราะว่ามันยุ่งมันยากเออตลาด
เออ ครับอืม
หน้าตาสดใส
เออเพราะว่าคัน
ซุมื้อนี้
ได้ปักกดลงหม่องใดแล้วมันใหญ่กดบ่ได้เด้
ครับ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตรงๆมื้อนี้คือได้ออกมา
ไอ้มื้อนี้เป็นมื้อวันไอ้คันสิว่าไปละกะมื้อเอาเขาขึ้นหน้าปากขึ้นเหล้าของไอ้พ่อใหญ่เมฆเนาะมื้อมื้อมื้อ
โอ้โหเอาเดี๋ยวสั่นกล้องให้เห็นพ่อใหญ่เมียดนะอ๋อ
เออมื้อเราได้
เออ ครับ
สัตว์
อืม
นั่นละคือว่าหั่นละคันสิว่าไปหลายมันก็บ่คือเนาะเออเอาเว้ากันเอาเว้ากันเออ
ครับ ครับอืมครับครับครับ เอา อืม
มีแต่เฒ่ากับเฒ่าอยู่นำกันหั่นละคันสิว่าไปก็ได้
<laughs> บ่ล่ะโอ้ย
เออเออ
บ่ดิ บ่
อืม
พี่อ๋องเบิ่งแต่งสุดแต่งล้อนั่นน่ะโกนหนวดโกนเข้าน่ะ
ว้ายหาจะได้เดี๋ยวมึงข้อได้ไปหาเน็กไทไหมให้เราได้จักบาทได้หาน่ะ
โอ้ เอ้ยแม่นบ่
เออ
โอ้เน็บในอย่างดี
ไทยมันหาบ่ได้ว่าเลย
ว้ายเน็บได้พุ่นแล้วเสือเขาได้แต่ว่าหามออกนอกเลยคือเก่าเนี่ยยากอยู่แน่นอน
เออ <laughs> มาแล้วครับท่านอ๋องคนเก่าคนเดิมครับ
เออ อืม
ปิดอาสมมาห่วย
เออ
ก้อนโควิดเนาะ
ว่าสันว่าเสียโอ้ยซุมื้อนี่ยากหลายอืม
อืม
มีด้วยจุได้ด้วยได้ด้วย
เพราะว่ามันเออได้จำศอกจำศีลได้ให้จำศีลได้จักเล็กจักหน่อยเนาะ
อืมครับแม่นอยู่ดอก
เออเพราะว่ามันถึงฤดูแล้วเด้เฮ็ดจังได
แม่นครับแม่น
เออบางมื้อก็ไปบิณฑบาตอยู่บางมื้อก็ได้
<laughs> ครับเอา
ครบจำ
นี่แหละครับ
เออ
มาแล้วครับทีมงานเริ่มมาเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับเพิ่นก็มานี่แหละครับ
อืมอืม
มางานพ่อใหญ่ไส้เนาะกินข้าวแลงบ่มีหยังไรครับ บ่มี เป่าเทคเป่าเคียนดอกก็คือกินข้าวแลงกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมครับผม
เออ
ฝึกวิชาอย่างมู่เดี๋ยวนี้จักฮอดขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
เอ้าบ่ได้ฮ้องพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันมาเด้อซอยจุซอยลาบ
อ่าครับ
เออมื้อนี้เป็นลาบเด้อมื้อนี้ซอยจุซอยลาบตั้งเฮา
ครับแม่น ครับผมอืมอ่ะ
ก็มีเอาจุก็มีเอา
อืมเออ
โอเคครับ
อืมเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังเดี๋ยวสิไปแวะไปเยี่ยมไปยามไหม
ครับ
มื้อนี้ก็สิได้ออกมาก็เพราะว่าเนี่ยลมพัดกดพังมื้อนี้ก็เลยฤาษีได้ออกมาจากกด
<laughs> ลมพักกดพันมาโอ้ เข้ามายามใดนั่นเรื่องหัวอย่างเดียวครับ
เออเออ
บ่มีดอกตึงเครียดนี่ไอ้หัวได้ยิ้มรถดอก
เออเออ เออเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันจักหน่อยเด้อเออเออเออ
ครับโอเคครับผม
โอ้ย
เอาถ้วย
มาแล้วครับเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ครับผมก็เลิกงานแล้ว
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวไป
วันเกิดประยุทธ์ครับไม่ได้วันเกิดประยุทธ์
ไปทำ
เท่ของโลด
ครับไปเลยเอ้าครับพี่
ไปทำ พี่บ่าวโคราชก่อน
บอกกองละ
พี่บ่าวโคราชคือเพิ่งเลิก
ฮะ เพิ่งเลิกงานครับเพิ่งเลิกจ็อบ
อืมโอ้มากับมาใส่เลยครับเอ้า
นี่แหละกับแกม
เอาบ่เนี่ย ล้วนให้ย่างดี
วันนี้กะ พี่อ๋องมานั่งดูนี่ผมถ่ายไปนี่โอ้ยพอดีเลยนี่
เออ เออฝันฝันดีมีแห้งอยู่มื้อนี้ก็ได้เออ
โอ้ยอย่าว่าแบบนี่ครับมาขบพ่อกันพอดี
อยากบวมดิ
เออ
บอก
โอ้ยตีตั้งแต่วันศุกร์นี่
โอ้
อืม
สลอง
ย
นิดหน่อยนะ
อ่านิดน้อย
อืม
นี่ตั้งแต่วันศุกร์นี่ก็สามสี่มื้อแล้ว
อ่ะ
เอาตามเนื้อผ้าเฮานั่นล่ะเล็กๆน้อยๆเฮาแด่เพราะว่าช่วงนี้มันก็
อ่า
นอนก็นอนบ่ได้ตุ๊บ
บ่ค่อยปานใดชนะอืมแต่เฮาอาจจะมีกันเล็กๆน้อยๆแต่
อืมครับอืม
แต่ว่ากลับไปนี่ เล่มได้พอดีฮ้อนมันกินไม่หมดนะ
อืม อืม
โอ้โห
โอ้ยคือโหดหลายแท้
อืม
ทั้งเงินจิตทอนครับแท้
ให้เล่าตอนให้เนี่ย
นี่
ของไหนเนาะบาดนี้เนาะบาดนี้
ตะปอกเราว่าเรากลับเมืองไทยยามไหนเราว่า original เราสิออกเบิด
ของไหนดิ
ปองนางของใครเบียร์
เราสิใส่ fake อย่างเดียวเราว่าฟันปลอมอย่างเดียวเราว่ามัน
ของใคร
โอ้ทรมานทรมาน
คงบ่ปวดแขวเราว่า
ใส่ท้องเลยคนนี้งัดเอา
เออ เอ อ เออมันยากยังว่ายากยากยาก
นี่ก็ จักมันเป็นนี่ยังอยู่นี่หาบ่พอตอนแรกว่ามันเป็นฮ้อนในบ่แม่น
ครับนี่นะครับ ทางในผมกับ
มันเป็นไง
ต้นพิโลกครับผม
เหงือกบวมบ่
อ่ะ นี่ครับ
เหงือกบวมกิน
สังสรรค์กันเล็กน้อยครับ
เหงือกบวมมันปกติแหละ
ย่างมาเบิ่งต้มก่อนบัดนี่ โอ้ เขาละว่าเชฟไปใส่มื้อนี้ โอ้ อย่างเชฟนี่ เฮ็ดอีหยังอันนี้ข้าวต้ม
เฮ็ดข้าว
อย่าบอกดิว่าสีเสื้อไฟพ่อใหญ่ไทย
ข้าวต้มมัด ไปเป่าเค้ก
โอ้โอ้เชฟมาเฮ็ดข้าวต้มมัด ว่าสิย่างมาเบิ่งไอ้ อ่า ต้มครับต้มอ่ะ โอ้ครับเชฟมารีพี่ ห่อห่อให้พี่น้องมาเยอะหน่อยดู โอ้ สุดยอดดีๆ ข้าวต้มมัดสูตรเชฟต้นเอา ไผว่าเชฟหายไปใส่นี่ครับ มารีเห็ดเสื้อไผ่ว่าท่าน ต้มข้าวต้มมัดให้กันกิน เดี๋ยวนะวัตถุดิบยังไงนี่ มีข้าวข้าวเหนียวมั้ยบ่
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ข้าวสารเหนียว
มักถั่ว
กับถั่ว
โอ้อันนี้ ก็คือกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาแท้
จังหวะ
อ๋อโอเคอ๋อเบิ่งเชฟต้นห่อจักหน่อยครับ อุ้ย โอ้ยมะลิเห็ดได้จักหมัดแล้วนี่ หนึ่ง สี่หมัดแล้วครับพี่น้อง อืมโอเคครับ
เดี๋ยวผมไปขายมัดละห้าบาท
อ่ะ
ไอ้นี่พร้อม
ขึ้นระบบขึ้นเนียน
มาครับได้เวลาระบาดนี่
ยังไม่ได้ขึ้น
ครับ มื้อนี้พี่บ่าวโคราชมาครึ่งมักนาวให้ครับครึ่งครึ่งครึ่งนี่หมายความว่าอย่างพี่บ่าวโคราช
เอานวดนวด
โอ้นวด
นวด
อ่านวดจังหน่อย
ถึงจะเจ๋งจะนวดนั่นแหละ
ครับอ่ะ
นวดมะนาวให้น้ำมัน
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นไอ้
ให้น้ำมันออก
อืม โอเคครับ
ครับ
ให้มันนิ่มอะนะ
ครับมันเกิดไอไส้ครับ
หึ พ่อใหญ่ใช่เป็นไอ้ายป่ะครับพี่บ่าวโคราช
อืม เป็นเป็นไอเป็นไอ
อ๋อโอเคครับ
เป็นไอ ไอไอเดือน
อ๋อครับ โอเค
เออ อันอันนี้จะเป็นกล้วยมันบ่
ครับผมก้อย
ครับผม
อืม
ก็จะ
ก้อยสาย่างก้อย
ก็จะมีมีเฮาเห็ดสุกนำละเพราะว่าพี่น้องเฮา
เดียว เดียว
ดี
กินสุกก็มี
บ่ว่างอยู่นั่นบ่แม่นบ่
มีอยู่มีอยู่มีอยู่พี่ออกมามาอยู่
เอามานะ
อืม
บอลบอลเอาเอาดีมาเสิร์ฟเชฟนะตั้งอยู่หน้าละเห็นบ่สองขวดนะดีดี
ดีดี
โอเค
มันจะมีขมกับ
แมนมีขมขมกับส้ม
ดีดีแปลว่า
สิเฮ็ดขมกับส้มอะนะ
มาแล้ว อ้าวดีมา โอ้คือบ่โยนเนี่ย
เดี๋ยว
เลมอนครับเลมอนเลมอนอิสราเอล
ดีมันเออ นี่คือครึ่งครึ่งแล้วโอ้ถ้าครึ่งแล้วมันจะเหลื่อมๆแมันบ่
ครับมันนิ่มๆอืม
อืม
ละ
มาครับมา
คนพาเฮ็ดก็เฮ็ด มายัง
<laughs>
มันหาอยู่
หาอย่างกัน
มันมีเยอะบ่ใน
หาอย่างกัน
มันมีอยู่บ่อยู่ในหั้นน่ะ
อะไร
น้ำปลาเออนี่เด้
มาครับพ่อครัวมื้อนี้
บ่มีจังได มี
เดี๋ยวคนลาบคนอย่างแล้วก็กินข้าวกัน ครับ มื้อนี้
อันนี้เจ้าส่งไปแล้วแม่นบ่นี่
ข้าวแรง ช่วงหยัง เออมีมีมาแล้วมีแล้วเอาเลย
บ่เจ้าส่งไปแล้วแม่นบ่นี่
ช่วงแล้วเอาดีเอาอย่างเอือบไปแล้ว
แม่นบ่
คมแล้วเออคมจักคมบ่คมแล้วจัง
ข้อยสิได้
ก็ชิมดูตัว
ชิม ต้องชิมอ่ะ
ชิมตัว
อ่าต้องชิม
อืม
แต่ว่าใส่แค่ดีละเอาดีลงไปเอือบไว้แค่นั้นแหละ
อืมบ่มีหยัง
เติมเติมอีกบ่ บ่มีหยังเออเข้าใจกัน
จึงลึงอยู่
อ่า เพราะว่าดีมันบมันมีนิดเดียวนะผมก็เลยเอาใส่แค่นิดเดียว ครับ
เข้าใจไหมคำว่าจึงลึง
จึงดึงอึงลึงอึงลึง
แปลว่าจั่งใดจึงลึง ภาษาไทยขอภาษาไทยหน่อย
จืดจืด
เออเอาโอเค จึงลึงคือจืดๆนะครับพี่น้อง อันนี้ภาษากลางนะไม่ใช่ว่าภาษาฮะ
ภาษาโคราช ภาษาโคราชจึงลึง
อ๋อจึงลึงภาษาโคราช
จึงลึง
จึงลึงจึงลึงจึงลึง
เอาใส่ดีเข้าไปครับ อืมใส่ดีจักหน้อยจักหน้อยแล้วค่อยชิมก่อนค่อยใส่ผสม
อันนี้ขมครับ
อืม
อันนี้ขมไม่ใส่มะนาว
เดี๋ยวเฮา เห็นแล้วเขาก็จะเอาไปคั่วบัดนี้ครับมื้อนี้ก็บ่มีอันกินดิบให้พี่น้องเห็นหรอกเฮากินชุกมื้อนี้
มีขั่วพร้อม
แม่นเพราะว่า
บ่แล้ว ขมขมบ่ได้ใส่ทันเด้อ
บ่แม่นเพราะว่าอันนี้เฮาบอกพี่น้องเขาแล้วว่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเออมื้อนี้เฮากินสุกกัน
บ่ให้ข้อยกินผู้เดียวแหน่ซั้น
อืม
โอเคครับ
<laughs>
ก็บ่ถ่ายให้เบิ่งแล้วถ่ายคนเฮ็ดนี่ละอ่ะ
บ่ก็
โซเล่กันครับ
บ่กินในครัวนี่แหม
ครับ
เออเนาะกินกินในครัวกินผู้เดียวแหม
โอ้โห ได้แล้วบ่น่ะ
เป็นจั่งใด ผมบ่ทันได้ใส่น้ำปลาเดะ
บ่บ่ต้องน้ำปลามันโอเคแล้ว
ผมใส่เกลือไปแล้วว่าหั้น
อืมใส่อีกจักหน่อยก็ได้
ใส่หยังอีกจักหน่อย
น้ำปลาถ้าเจ้าสิใส่แต่ว่าพี่ก็พอดีแล้ว
เดี๋ยวซั้นคันพี่พอดีแล้วผมเติมซิมก่อน
มาครับพี่เบาโคราชกับเชฟต้นครับตอนนี้พี่เก้าครับคู่หูดูโอครับ
ครับ
แล้วสิหนีผมแล้วแหม
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ววันที่สามสิบนี่พี่น้องเอ้ย
ผมว่าเอานี่ใส่
อืมเขาจะเอาขมนี่ใส่อืม
แม่นบ่ เนาะ
อืมเอาขมใส่ หมดเวลาแล้วครับ
ใกล้แล้วเนาะแต่ธรรมดาเนาะถ้าเขาอยู่ครบสัญญาเนาะหรือว่าถ้าเขาพอเขา
ครับผม งานเลี้ยงยอกมีวันเลิกล่าครับผม
แมน ครับ
บ่เลิกลาผมกลับยามใดพู้นล่ะ
จังใดก็ต้อง ต้องมีวันจากกันอยู่กันแหละครับ
แมนครับแมน
บ่วันใดก็วันหนึ่งครับ
ผมกลับยามใดพี้แหละ แบบนี้เลย
โอ้ยได้การมันเป็นหยัง
โอเคครับ
ข่อยสิท่าเจ้าอยู่ดอกบ่โดนดอกปีเดียวอันนั้นนะ
อ่ะ ตรงนี้เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะย่างไป
งานบวชข้อย
ไป
เออจีบวชให้จีเบียดกับยามเถอะ
เบิ่งพี่น้องทางพุ่นกระบาดนี่เอา ครับสาดบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี่ อ่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นเลี้ยวเพิ่นก็จะ คั่วกับสีด้วนเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งบรรยากาศทางเบิ่งกันวันนี้ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วงนี้
และตอนนี้กำลังมาปักหมุด
อ่ะ มาแล้วครับวันนี้ มาเบิ่งพี่น้องทางนี้ครับมื้อนี้ กลับมา
เออ
งาน พ่อใหญ่ไส้เนาะมากินข้าวแลง
แต่อันนั้นข่อยบ่เอาน้ำเนื้อผู้เดียวเด้อเจ้า
นี่ครับ ตามตัวยากที่สุดมัดนี่ก็นี่ เป็นยังไงคือตามตัวยากแท้มื้อนี่
เออ อืม
โอ้ย รับงานหลาย <laughs> งานนั้นรับ
ได้ บ่ได้จากบาทมื้อนี้
โอ้มื้อนี้ร้อยหกสิบคือเก่าครับ
ผู้เดียวเด้ออันนั้นผู้เดียวเด้อ
ร้อยหกสิบแล้วก็ป๊อกแปดพร้อม
ตกแปดอีก
โอ้โห
โอ้ยปอกแปดเจ้าได้อีหยังเจ้าได้อีแหม่มแม่นบ่
เป็นสามร้อยหกสิบ
แหม่มไหน
อืม เออ
เออเจ้ามาปอกแปดจังสิบ่ได้ข่อยเก้าสองเด้งข่อยยังบ่ว่าอีหยังอยู่
เอา ถามพี่เบา
เอ
มื้อนี้
อเจ้านี่อมวัวแล้ว
พี่เบาลงวัวได้เท่าไหร่
นั่นแล้ว
เจ็ดสิบอ่าป๊อกแปดเท่าไหร่เท่าไหร่
เออ มีเด้งน้ำอยู่หรอ
อืม
สองร้อย
สูบเก้าได้
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบอันนี้สามร้อยหกสิบโอ้เอา
เนาะอัน
อืม
โอเคเอา
ชูชี
เมื่อจี้ปูจี้ปูเข้ามาไม่จี้
ดูสิเอา มาหา ปลาอองมิวสิกเข้ากันวะนี่
วันหยุด
เออ
พี่อองมื้อนี้เลยจังวง
ปูไหม
เออหักก็เลิกว่างอันสามสี่โมงนี่แหละ
ขอขอจักก่อนนะ
อืม เอาแล้วบัดนี้ละแม่ผมเอ๋ยนี่แล้วเออเออเฮ้ย
เอาละ
อืม
ขั้นอุบลเนี่ยมันสิอัน
เนี่ย
ฝ่าเอ้ยเนาะเออ ขอนแก่นมันสิเออเนาะ เอออืมมันว่า ละพ่อจะฟังมาโดนแล้วจนเวลาฮอดตีสี่
อืม
ละห้าเธอมันบ่ดีเอ้พี่น้องอย่าว่าเพื่อนจดหมายหน่อยให้ส่งมา
เปียกจงไล่แล้ว
เออ
<laughs> เราสมัยแต่ก่อน
กะสิแม่นอยู่ดอกเพราะว่าเฮาบ่ทันสมัยน้ำเพิ่นเนาะ
เออ เออเอาเอา
สมัยตะกี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะโอ้ยเอาแขกมาลงเฮือนลงไทยว่าซั่นว่า
อืม
ไล่หนีกับพ่อปานนั้น
นี่
เพราะว่ายังเตี้ย
อืม
อืมบ่บอกดอกอันนั้น
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนนี่จบบ่นี่
เออเออ
เออ
เออเอา
เออเอาเอาต่อต่อ
อืม
อ่าจนไว้หน่อยให้ส่งมาเอา
สวัสดีนะลุงป้าผู้มีรถไม่เกียนผู้มีง้อมีข้วยและแกปอดอกลงน้ำ
อืม
โอ้ยธรรมดา
<laughs>
เออ ผู้มีซ้ำมีถวยมีอวยดอกมีแองปูบักแตงบ่ละเจ้ารวยเขาแดบ่นอ
โอ้ตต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 
เออถามพ่อ
โธ่
ละหันไปทางไฟกำเบียร์กับแม่อยู่สองคนมาเป็นตาลุตนคือกระเดาดอกโน่นบาน
เอา เออ เออดีเลยดีเลย
เบียร์บ่เป็นคนคานลาย ละเบียร์บ่เป็นคนคานมีกว่าตู่ไก่ผูที่เที่ยวอุ่มอยู่บ่เศร้า เมื่อนี่ตื่นแต่เช้าว่าสิออกไปไถนาสวยสวยมายันเมียให้เออบ่แม่นแม่ให้
อ๋อ
เอาเบียร์หน่อยได้ย่างทางนวดนวดใน เอ้ยโอ
หามองลงจนได้บัดนี้
้ย
เอ อ
อารมณ์พัดต้องใบไผ่โบกวีโว
แน่ ไปได้ระบาดเนี่ย
ลมพัดต้องใบโพโวกเวเวกโจกเจดน้ำลนตอนป่ากังสิเคลื่อนวังอืม
ก่อนล่ำมันใหญ่บุญเพ่งมาก อืม
เอาละพี่น้อง เอาไว้ใส่ซีน้ำตะกอน
โอเคครับเอา
เอ
สมมามาควรครับผมอ่าโอเค
อ เอออืม
เดี๋ยว
อืม
ไปโดนคนนี้เราไปบ่ได้
รู้สึกว่าพ่อใหญ่ไส้นี่ที่หัวอย่างเดียวอยู่ตอนนี้
หัวเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเรา
มีมีมีก่อนก่อนให้พ่อใหญ่ไส้จักเพลงวะจักก่อนวะ
เออคันสิว่า
ปนฮอดกระป๋องแป้งฮอดกิ๊บปากผมนี่ว่าจะ
แต่ตัว คันออกมาก็มีเสียงแล้วตัว
เออ
อิหยังก่อน
เออ แสดงตัวพ่อโหคนดูจะฝ่าบนอืม
อ่า
แต่ออบคือมหาโจรหันไปทางเราเนี่ยแม
เฮ้อ เฮ้ออ๋อตาออมคือมหาโจรเอาเด้อเบิ่งมหาโจรเรียบนึง
่เออ เออ
โอ้นี่มหาโจร
แต่ออบคือมหาโจรมีหน้าที่โหดร้ายหมายขาแต่ท่าเดียว
บ่
เออ
อืม
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวนะวะ
แต่วันนี้มียังวะ
สิไปใช้อีก โอ้
โอ้โหทันมุกกันแล้ว
เจ้าล่ำไหมล่ะเจ้าอย่ามาตัดบทข่อยไหมล่ะ
ย
เออเออ
ข่อยก็จะเป็น
บอ
แสดง
คนบอก
กว่าให้รับอยู่แถววัดป้านี่สิไปใส่ทางใดอีกคนนั้นน่ะเอ้ย
แสดงว่าเป็นลำน้ำกันมาตุน
คากโพดจังว่าเออ้
โอ มีค่าตัว
ขึ้นรถไฟ
แล้ว
กันแล้ว
แล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลาไปถึงเมืองยะลาขี่รถไฟไปหาป่นนะวะ
เออ
นี่
เอา
ขั้นนนขั้นงนหน่อยแต่อบปนหลายคนปนอยู่อ้าวนาขวมเอ้ยไปแล้วมัน
เออ
ไปบ่เป็นแล้วมัน
ลำทับเที่ยแล้วบัดนี้
โอ้ไปลำคณะเดียวกันมา
เอ อ ขั้นคนหน่อยเงินหลายแต่อบปนอยู่แต่คนหลายแต่อบคอยบ่สู่ย่านคนไตเขาไล่แทง
อ่า ฟังฟังอันเดียวกันอยู่ตัวนี้
ปิ่นไปได้อีก
ป่นฮอดกระป๋องแป้งฮอดกิ๊บปักผมมันวะ
โอ้
โอ้ยมาทางเดียวกันแล้ว
ย
ป่นฮอด
เรื่อง
กระป๋องนมอยู่ในมือเด็กหน่อย
โอ้ยโจรแต่อึดแต่อยากดอกกัน
สมกับตัวของข่อยเป็นโจรดังที่คนซาวะ
บอกว่าเขียนลิขสิทธิ์ไว้ก็ยังว่า
พอมันถึงเวลาบ่ได้หาออกปนมันเจ็บท้องสิตายผู้ฟังเอ้ย
นั่น
โว้เรื่องที่เรื่องสั้นไหม
อืม
เออ
เนี่ย
จัดเลย
มาจะใส่
เกิดเอาห้อนปวดแข้งปวดขา
บาทนี่
อืม
อืม
จัดนี่ดีกว่า
แม่นสิเอาหมอมาก็บ่เศร้าดอกเป็นได้
ป่านะ
คันตะออบย่ำไข่เจ็บแอวบ่เคยบนคันในยางหาเดาเสียแล้วจังค่อยเศร้า
เอาเอามาก่อนเลยเลยเลย อุ้ยนี่เนี่ยมันหู
โอ้ยเอาว่ากันละพี่น้องเอ้ยอันนั้นเป็นก่อนลำเด้อ
โอเคครับ
บาทนี่เอ้าบาทนี่